สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอีกแล้วนะครับนายเดอะเบกนะครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับนายเดอะเบกนะครับวันนี้นะครับก็จะมาเล่นเกมที่เพิ่งเปิดตัวใหม่ๆเลยนะครับนั่นก็คือเกม Solo Leveling Arise นั่นเองนะครับบอกเลยว่าเปิดวันนี้วันที่เท่าไหร่วะวันที่ 21 นะครับสำหรับเปิดให้ทดลองเล่นนะครับแบบสดๆร้อนๆเลยตอนบ่าย3นะครับแต่คือผมอะไปแอบเล่นมาแล้วนะครับประมาณตั้งแต่ chapter 1ถึง chapter 2ผมไปเลยแอบเล่นเนื้อเรื่องมาแล้วนะครับก็บอกเลยว่าเกมนี้โคตรคุณภาพนะครับ กราฟิกหรือว่า พวก skill play อะไรต่างๆในเกมการกดจังหวะการต่อสู้มี หลบแบบ perfect ด้วยอะไรประมาณนี้นะครับแบบมีหลบแบบ perfect dodge หรือว่ามีแบบการโจมตีแบบเคาน์เตอร์อะไรประมาณนี้นะครับบอกเลยว่าเกมนี้คือทำออกมาได้โคตรน่าตื่นเต้นนะครับนะ <laughs> เดี๋ยวผมพาไปดูสมุดภาพก่อน เอาจริงๆผมแบบเกมเนี้ยผมแบบอยากได้ hunter อ่ะคือเรื่อง Solo Leveling นี่เป็นเรื่องที่ผมชอบอีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับแบบหลายๆคนก็อาจจะชอบนะครับแต่คือส่วนใหญ่เนี่ยตัวละครที่ท่านผู้ชมชอบเนี่ยจะเป็นซองจินอูอะไรประมาณนี้ใช่ไหมแต่ผมอ่ะผมชอบประธานแบ็คเว้ยผมชอบประธานแบ็คยุนโฮมากๆเพราะว่าผมไม่ได้ชอบตอนแกเป็นร่างมนุษย์เว้ยผมชอบแก ตอนเป็นร่างเสือนะครับแม่งเท่มากนะครับแบบคืออยากได้มากแต่ไม่มีแกเป็นร่างตอนเป็นร่างเสือมีแต่ตอนเป็นร่างคนนะครับแล้วก็อันนี้มีอิมแท็กยูนะครับก็คือมันจะเป็นตัวสายธนูนะครับในเรื่องนะก็เนี้ยแกก็ค่อนข้างเก่งเลยนะครับ วันนี้ก็ผมเก็บมาประมาณยังไม่ได้เปิดอะไรเลยนะประมาณ 2,000 กว่าเพชรนะเดี๋ยวผมขอไปดูก่อนว่าตรงกาชาโอเคคัดเลือกนะครับ กาชามันสุ่มได้ โอ้โห ตรงนี้เหรออ๋ออันนี้คือมีรายการเลือกด้วย เขาแนะนำให้ใช้อันนี้ใช่ไหม เป็นตัวชเวจองอึนใช่ไหมอ๋อเป็นคือ มันจะมีตู้เลทนะครับตรงนี้เป็นชเวจองอึนการันตีใน80เพชรนะแต่คือคนอื่นอ่ะแบบอาจจะบอกว่า ตัวเนี้ยเอาตัวนี้มาก่อนผ่านง่ายเอาตัวนี้มาแนะนำไม่ใช้ตัวนู้นตัวนี้แต่ ผมอะเล่นเกมตามความ <laughs> ผมอะเล่นเกมตามความสุขเว้ยผมอยากได้ตัวไหนผมก็จัดเลยนะครับเดี๋ยวผมขอกดแป๊บนึงนะผมเอาเบค แล้วก็ประธานเบคใช่ไหมอุปกรณ์อันนี้คืออะไรอะ ผมยังไม่ได้ดูอุปกรณ์เลยนะเอาจริงๆแล้วก็ผมชอบตัวนี้ด้วยนะครับ ตัว แคมแกชื่ออะไรนะเพิ่งอ่านอยู่เมื่อกี้เลยนะครับเป็นตัวสายธนูเนี่ยเดี๋ยวผมไปดูสมุดภาพใช่ไหม อันนี้ชื่ออิมแท็กยูนะครับผมไม่ค่อยจำชื่อตัวละครในเรื่องนี้เท่าไหร่นะครับ เกาะมือไร้พ่ายอยากได้เกราะอยากได้อะไรที่มันเป็นหมัดระยะใกล้อ่ะอันเนี้ย เกาะมือพยัคฆ์ขาวไม่ในนั้นมันมีไหมเดี๋ยวผมขอไปดูสักครู่แป๊บหนึ่งนะครับ ในการคัดเลือกใช่ไหมเสร็จปุ๊บก็ตรงนี้ถ้าเป็นไม่ได้ผมแทบจะอยากเลือกแบ็กยุนโฮคนเดียวเลยนะแล้วก็มีเกราะอันนี้เป็นอะไรอันนี้ไม่ใช่เกราะแน่ๆอันนี้ มันดูทรงมันไม่เหมือนเกราะมือเลยอ่ะ มันเอาเป็นดาบถ้าแบ็กยุนโฮใช้ดาบแม่งจะเฟี้ยวเกินไปไหมวะ <laughs> โอเคเอาดาบเอาเคียวนะครับแล้วก็เอานี้แล้วกันนะครับ เดี๋ยวเอาเขียวออกเอาอันนี้ผมอยากได้อันนี้ มาเราไม่เลยรอเลยครับเรากดเลยดีกว่า รอบแรกผมไม่รู้นะผมจะเกลืออะไรหรือเปล่าแต่ทรงนี้น่าจะเกลือนะครับ ผมก็ยังไม่รู้เลยนะว่าแอนิเมชันในการแบบสุ่มได้ตัวดีๆเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะครับแต่ไอ้สีม่วงอย่างนี้ผมว่าไม่น่ารอดน่าจะเกลือแดกนะครับ <laughs> เอาเลย skip ไหมไม่ skip นะครับ ม่วงเกลือแดกครับเรียบร้อย <laughs> ตัวแรกอะไรอันนี้อะไรดาบเหรอ โอ้โอเคดาบ ผมขอซื้ออีกสัก2อันโอเค2อัน500ผมน่าจะต้องไปเก็บเพชรมาไปเก็บมาเพิ่มนะครับ มา20ครั้งผมต้องได้แบ็กยุนโฮแล้วแหละเป็นสายป้องกันด้วย เป็นสายป้องกันนะครับ skill กำปั้นสร้าง damage skill break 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 สุดกระหน่ำลูกเตะเพิ่มคุณเขาอันนี้ผมไม่สนใจ skill แล้วผมขอให้ได้ก็พอนะครับ20รอบไป ไม่อยากเห็นสีม่วงอะไรออกมาเลยนะกูว่าม่วง <laughs> แค่เห็นแสงเอ้ยทองหรือเปล่าถามแค่นั้น มันยังมีม่วงอยู่ดีนะครับท่านผู้ชม คือทองหรือเปล่าไม่ม่วงอยู่ดี <laughs> โอ้โหผมไม่รู้เลยว่าเอฟเฟกต์ในการสุ่มมันจะเป็นยังไงเลยครับ ไป skip เลยนะครับมันน่าจะโดนเกลือแดกเรียบร้อย ได้ดาบอยู่ดี คืออะไร ดาบอีกแล้วนะครับ ไม่เป็นไร ตอนนี้ก็สำหรับตัวยซองทุยซองจินอูนะครับมันก็จะให้เล่นฟรี ตรงนี้เลยนะครับซองจินอูตั้งค่าเมื่อเป็น player โอเค นั่นจะมี skill พื้นฐานตามปกตินะครับเรียก skill นี้จะเป็นระบบติดตั้งนะครับติดตั้งพวก skill อะไรที่เราอยากจะเปลี่ยนนะครับประมาณนั้นเลย แล้วก็จะมีอัพ skill อันนี้อัพ stat นะครับมีค่าสติปัญญากับค่าประสาทสัมผัส นะครับมีเวทเพิ่มเติมแล้วเวลา cooldown ลดลงนะผมจะยัดอันนี้ไปเลย เวทเพิ่มเติมแล้วก็แม่นยำอันนี้แม่นยำผมไม่รู้ว่ามันเกี่ยวอะไรนะ แล้วก็เอาพลังชีวิตความว่องไวอัตราคี damage critical การโจมตีเอาอันนี้ด้วยแล้วกันนะโอเคผมอัพเป็น3อันล่างนะครับประมาณนั้นโอเคพลังเพิ่มขึ้นมา200นะครับ skill นี้มี skill ใหม่เงาลึกลับโศกนาฏกรรมเยโด ชื่อ skill ก็กินขาดแล้วไปเรานอกเรื่องมาเยอะแล้วเดี๋ยวเราไปไต่ quest กันเลยดีกว่านะครับไป chapter 3กันเลยดีกว่า ตรงนี้จะเป็นช่วง beta อยู่นะมันก็จะไม่ใช่ช่วง beta <laughs> ช่วงทดลองนะครับเป็นแบบพวกคนที่ สมัครไว้ตั้งแต่แรกๆก็จะได้เล่นนะครับแบบเขาเรียกว่าไงลงทะเบียนไว้แรกๆนะครับ อันนี้ผมขอ skip เรื่องนะพอดีแบบคนที่อ่านมาอยู่แล้วก็คงจะแบบก็คงจะเอ้า เอามาเป็นแค่เรื่องโอเค คนที่เล่นเกมนี้ก็คงจะแบบได้อ่านพวกมังฮวาพวกดูเมะอะไรพวกนี้มาพอสมควรแล้วนะผมไม่จำเป็นต้องมาแบบ นั่งเปิดเนื้อเรื่องให้ท่านผู้ชมได้ดูหรอกนะท่านผู้ชมอาจจะดูอยู่แล้วแต่คนที่อยากจะเสพ เนื้อเรื่องภาพพวกเนื้อเรื่องในเกมพวกภาพ story กราฟิก story ในเกมคือมันเป็นคนละอย่างกันนะครับท่านผู้ชมมันไม่ได้แบบเอาฉากในการ์ตูนมาฉากในอนิเมะมาใส่นะครับมันไม่ได้เอาอันนั้นมาใส่แบบ pure ๆเอาเฮ้ยเริ่มแล้วโอเค ฟันก่อนเลยครับ แดดเข้าไปใกล้ๆหน่อยขอตีโอเค แล้วก็ skill ครับ อ๋ออันนี้ปามีดโอเค พวกมดพวกนี้ก็ เยอะจังเลย แต่อย่างดีอย่างหนึ่งโอ้ <laughs> ดีอย่างหนึ่งคือมันสามารถแบบเล็งไปโอ้โห เชโด skill แม่งอลังการงานสร้างนะครับหัวหน้ามดรุ่นที่หนึ่ง คือมันสามารถกดตรงพวกเป้าเล็งตรงนี้เพื่อเล็งไปหามอนได้เลยนะครับโอ้ โดนชนโดนชนฮึบหลบออกมาก่อน แล้วก็แทงอันนี้ต่อยอันนี้ต่อย <laughs> มาแทงอะไรเฮ้ยโอเคปามีดฟันเข้าไป เลือดมันคูณ7เลยเหรออุ้ยมันเยอะเกินไปหรือเปล่าโอเคเราหลบโอเคเคาน์เตอร์ครับ ฟันเข้าไปเอาเอ้ยเราจะกด หลบย้ำๆทำไมโอเคเคลียร์ ก็เกมมัน
Good fight.
ค่อนข้างที่จะต้องใช้ skill play ด้วยนะครับผสมปนเปกันไปนะครับใครที่แบบหลบเก่งๆอะไรนี้ก็จะเล่นในพวกนี้มันๆหน่อยนะครับประมาณนั้นโอเคเดี๋ยวผมออกไปด่านต่อไปเลยแล้วกัน ก็ เราก็ต้องกดหลบแม่นๆนะครับมันบอกเลยว่ามันจะเล่นสนุกขึ้นเยอะนะครับสัตว์ประหลาดอันนี้น่าจะ story เห็นไหมพวกมันก็จะแยกนะครับ story กับ battle นะครับโอเคโหแล้ว battle 3อันบานเลยแล้วก็มีบอสด้วยโอเค ต้องงี้ดินะครับ story ผมขอข้ามๆให้มันเสร็จๆไปเลยกันนะครับอ๋ออันนี้น่าจะเราน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เราไปสู้กับบอสแมงมุมเดี๋ยวผมขอไปปรับกราฟิกนิดนึงถึงแม้ผมจะซื้อแบบโทรศัพท์มาใหม่นะครับเฮ้ยขอกดก่อนไม่ได้อะแม่งบังคับกูรับ quest ด้วย <laughs> เดี๋ยวดิเดี๋ยวแป๊บนึงกูกดไม่ได้หรือกูกดไม่โดนวะ เมื่อกี้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ขอไปที่ตั้งค่านะครับ แล้วเราก็เอานี้ไม่ได้ตั้งค่าผู้ใช้เหรอ เอาแบบเอาสูงโอเคความละเอียดหน้าจอสูงเอาทั่วไปพอได้ปะ เอาทั่วไปโอเคคุณภาพเงาผมขอ60เฟรมก็พอแบบทั่วไปเราจะได้ไม่ต้องเล่น lag ๆนะครับ เพราะเล่น lag ๆแล้วนี่คือมันลำบากใจลำบากใจนะครับ โอเค story 3-2รับรางวัลต่อไป 3-3โอเค ให้ผมไปได้ยัง รับของตัวนั้นแหละ แต่ความจริงตอนนี้เราก็รับของอยู่เดี๋ยวผมขอไป content แล้วกัน เราจะไปที่ story ครับเราขอมาทำรอบเดียวให้มันหมดแล้วเราก็จะไปรับทีเดียวเลยแล้วกัน เราจะได้ไม่ต้องนานนะครับจัดทีมอัตโนมัติมันก็มีแค่นี้นะครับจะให้จัดอะไรบ้างกว่านี้อีกวะก็มีแค่นี้โอเคไป โอ้โหมาแล้วไง
I'm ready.
แหม เกมทำโคตรสวยนะครับ ไปเลยโหลื่นลื่นกว่าเมื่อกี้ขึ้นเยอะนะครับ
This will really
มาเริ่มด้วยการปามีดไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ปาสับเข้าไปเฮ้ยมองหาศัตรูไม่เห็น combo skill ไอ้ skill เหลืองๆนี่คือมันจะออกมาเป็นระยะระยะแล้วก็กดให้มันทันนะครับเป็นจังหวะที่แบบเกมมันเลือกให้เราเอามาเล่นนะครับเนี่ยอย่างเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยคือมันเป็นเหมือนแบบ อารมณ์ถ้าจำไม่ผิดก็น่าจะเป็น combo skill หรือว่าแบบเป็นจังหวะเคาน์เตอร์อะไรพวกนี้นะครับ มันจะมีโอกาสได้ใช้บ่อย เปิดก่อนได้เปรียบโอ้โหแต่ตรงนี้น่าจะเปิดก่อนได้ปูดเฮ้ยฟันไม่โดนฟันให้มันโดนสินั่น หลบมาก่อนหลบมาก่อน โอเคสาย assassin เขาจะเป็นนัว จะปั๊บหลบฟัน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 หาตัวไม่เห็นแล้วหาตัวไม่เห็นแล้ว โอเคมีเพื่อนคอยช่วยแล้วก็มันก็จะดีๆหน่อยมันก็จะเอ้ยฟันไม่โดนเลยเฮ้ย ตั้งใจฟันหน่อย ไปไหนต่อเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวนี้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 เออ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 โอเคหาทาง <laughs> เรามองหาทางไม่เห็นเราสามารถกดปุ่ม เป้าตรงเป้านะครับแบบไม่ใช่แบบเขาเรียกเนี้ยเออ ตรงปุ่มลูกศรเหมือนเป้าอะไรพวกนี้เออเพื่อนนำทางได้นะเออจะปุ๊บเคาน์เตอร์ไงนี่ไง จะมาโดนจะมาโดนจะมาส่งจะมาสับผม
Too slow.
สับไปก่อนหนึ่งทีเข้าไปใกล้ๆโอ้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  ฟัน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 ครับเน้นเน้นเน้นนัวไม่เน้นไม่เน้นเน้นไม่เน้นจริงจังครับฟับนี่ไงเน้นนัวไม่เน้นที่ครับ แล้วเราก็ต่อยเข้าไปเลย มี skill ตรง skill ต่อย แต่ตัวนู้นตัวหนึ่งเราแต่มันตายแล้วโอ้เคลียร์โอ้ชิวๆนะ ครับ
It was a good
ไหวชิวเราไม่จะผมแบบไม่ได้สับตัวเขา <laughs> หรือมันสับได้ไม่ได้วะมันไม่น่าสับมันสับไม่รู้เหมือนกันว่า <laughs> โอ้เคลียร์ไปได้75วิผมเล่นผมนานขนาดนั้นเลยเดี๋ยวผมเข้ามาเก็บนอกรอบ <laughs> ผมเล่นผมน่าจะ ลีลาเยอะเกินนะครับเอาจริงผมแบบสับสับสับไปไม่ก็จบแล้วนะครับ คำเตือนเรื่องหางอะไรอะผมเป็นหมาเหรอ <laughs> ไม่ใช่ <laughs> หมาอะไรวะโอเคจัดทีมอัตโนมัติแล้วโอเคไปเลย let's go
The size of the dungeon varies regardless of the rank.
มาครับ ความ กว้างของ dungeon นี้แตกต่างออกไปอ่ะไม่เกี่ยวกับ rank เลยอ่ะโอ้เสียงมึงจะ act ทำไมวะ skip ไป เราไม่เน้นเรื่องครับเราเน้นบูล้าง ผลาญมา
As the road we grow.
ฟันเลยเปิดก่อนได้เปรียบ จะมาตรงจะมาตีไอ้ยมันจะระเบิดป่ะเนี่ย
You think I'm going to miss?
เออ โอเค แม่งทำทรงนี่หว่า <laughs> แถวบ้านเล็กทำทรงไม่ระบงไม่ระเบิดเออ โอเคสวยๆเอ้ยผมว่ามันแปลกๆผมว่ามันแปลกๆไอตัวนี้มันน่าจะโดนมีดไปทีนึงโอเคมันระเบิดแล้วไปละ แต่ตรงนู้นครับฝั่งนู้นแมงมุมเอ๋ย
To the front.
แมงมุมเอ๋ยพี่มาแล้วจ้ะ จ้าปั๊บ ปามีดเข้าไปหนึ่งทีแล้วต่อยยัดฟัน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 ผมว่าผมเริ่มลีลาไม่ได้แล้ววะ <laughs> ผมลีลาไม่ได้เออโอเคไปต่อครับปั๊บปั๊บ ปั๊บไปต่อไปต่อไปต่อเดี๋ยวมันจะไม่ทันเวลาเอาเขาให้เวลาเท่าไหร่นะ70วิปะ เออเราก็ไม่ได้ดูเวลาซะด้วยสิหัวหน้ามดลูกที่หนึ่ง เร็วๆรีบ cutscene เร็วๆเลย ผมวิ่งเลยครับผมวิ่งก่อนเพื่อนจะปุ๊บหลบไงแล้วผมหลบดีมีชัยปั๊บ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 
Think I'm going to
เอฟเฟกใส่เองนี่ไม่น่ามีเลยครับฟันเข้าไปโอเคต่อเรื่อยต่อเรื่อยๆมันไม่ถึงเลยดาบผมมันสั้นพอดีผมขึ้นชื่อว่ามีดสั้นมันก็ไม่ถึงเท่าไหร่ ฟันเข้าไปครับ ลุมลุมลุมถึงลุมถึงลุมถึง มันจะตรง skill ใส่ ลุมถึงโอเค skill มาแล้วตายสักทีเธอผมใช้เวลาเกินหรือเปล่าเนี่ยผมน่าจะ
It was a good fight.
ติดเล่นจนใช้เวลาเกินอีกแล้วนะครับ ใช้เวลาเกินไหมอ้าไม่เกินออกมันให้140วิโดยมีพลังชีวิตมากกว่าโอเค ก็ถือว่าผ่านเลยครับโจมตีชนะโดยถูกโจมตีต่ำกว่า28ครับโอ้โหผมโดนโจมตีน้อยขนาดนั้นเลยครับ <laughs> ส่วนมากจะเน้นนัวนะไม่สนอะไรเลยนะครับ ที่พักนำที่พักนำ <laughs> ที่พำนักของแมงมุมโอ้ยภาษาไทยเกรดสี่ ปลดล็อกผลิตอันนี้ผลิตอะไรไม่รู้นะครับไปเราไปเคลียร์ chapter ที่3ต่อดีกว่า วันนี้เรามาตบแมงมุม ผมชอบฉากเข้า dungeon มากนะแบบซองจินอูแบบเป็นแอนิเมชันเป็น cutscene ขึ้นมา ปะ
Is there really a
ลุยเลย let's go ผมเปิดก่อนได้ปลูด
It must be a pretty
เอาไปก่อนหนึ่งเทือ
seeing how it marked its territory.
จะปุ๊บหลบ แล้วต่อยแล้วก็ smash เดี๋ยวคนละเรื่องเดียวกันละ อันนั้นมัน My Hero หรือเปล่า
Still, I can't help but
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหผม perfect dodge ไม่ทันคือในเกมมันจะมีแบบถ้ามันตัว dash มันขึ้นเหลืองๆก็คือมันสามารถ perfect dodge ได้ก็คือแบบว่าหลบเราที่ไม่เราโดยที่เราไม่โดน damage นะครับ กูกดอะไรของกูเนี่ย <laughs> เน้นกดมั่วเน้นกดมั่วไม่เน้นกดจริงจัง ฟันเลยครับ โอเคปามีดเข้าไประยะนี้ผมก็ปา อะไรเฮ้ยอย่า แล้วผมก็ฟันจึ๊บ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  จึ๊บจึ๊บจึ๊บทำไมมันเยอะจังเลย ทำไมมันเยอะจังเลย ทำไมมันเยอะจังเลยทุบพื้นไปหนึ่งทีพอดีพี่เกเร <laughs> ไออะไรไม่ได้ดั่งใจตีพื้นอย่างเดียวหัวหน้าแมงมุมมาแล้ว หน้าตาเองไม่เหมือนในอันนั้นเลยนะหรือว่าเองไม่ใช่บอสวะเองน่าจะเป็นแค่หัวหน้าเฉยๆน่าจะเป็นแค่หัวหน้าซื่อๆ เรียกบอสเองมาดีกว่าเองไม่ไหวกับพี่หรอกผมบอกแค่นั้น เอาเลยครับปามีดเข้าไปแล้วก็ฟันต่อเน้นเฮ้ยจึ๊บปุ๊บเนี่ย perfect dodge แล้วเราก็สับเข้าไปเลย บางทีถ้ามันขึ้นเรื่องหนึ่งเราก็กดรัวๆไว้เลยก็ได้นะครับเอ้ยโอ้โห โอ้โหโอ้โห เก็บ dash ไว้ด้วยนะครับแม่งอย่ากดเพลินนะฮะโอ้โห คือไม่กดก็ไม่ได้อีกแล้วเลือดผมมันจะหมดหลอดแล้วมันจะมิดหลอดแล้ว เอ้ยจึ๊บปุ๊บโอ้โหหลบไม่ทันตายแล้ว <laughs> มันจะไม่เหลือมากกว่ามันจะไม่เหลือต่ำกว่า 50% แล้วเอาเบรกแตกเอาการเบรกแตกเรียบร้อยผมซับเข้าไปเลยซัสเข้าไป รัวๆครับรัวๆรัวๆรัวๆฟึบฟึบอ้าวอันนี้ไม่นับเป็น perfect dodge เหรอเมื่อกี้ <laughs> โอ้ยจะตายแล้วเดี๋ยวโอ้โห thank you ฮิวให้ด้วยเอ้ยจึ๊บปึ๊บเอ้ยจึ๊บปึ๊บหลบทันไหมไม่ทันอีกเรื่องโอเคมี skill ulti ไม่ทันได้ใช้ ulti เลยโอ้โหจบก่อนแล้วผมไม่น่าได้ quest ที่แบบพลังชีวิตต่ำกว่า 50% อะไรเงี้ยผมไม่น่าได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดู เอ้ย ลีลาจังเลย cutscene เยอะนะครับ นี่มันห้องบอสแน่ๆเลยอ่ะในนี้มีแร่เต็มไปหมดเลยอ่ะแต่ว่าฉันลืมอ่ะฉันลืมที่ขุดไว้ด้านนอกอ่ะนะขอออกไปเอาแป๊บหนึ่งได้ไหม <laughs> ในเรื่องมันน่าจะพูดอย่างนี้แหละใช่เลยชัดเลย เอ้า อ๋อคือโดยมีชีวิตพลังชีวิตต่ำกว่า 30% ก็คือเราเกือบตายคือถ้ามึงมี quest นี้มาให้กูไม่ มันง่ายไป <laughs> แต่มันก็ดีแล้วนะครับสำหรับคนที่มือใหม่คนที่เขาไม่เก่งมากมันจะได้ไม่ต้องกดดันเขาเกินไปนะครับ ประมาณนี้โอเคสำหรับคลิปนี้นะต้องขอจบคลิปเพียงเท่านี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe นะเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปกันด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับก็ถ้าชอบให้ผมมานั่งเคลียร์ chapter เล่นแบบสบายๆชิวๆเนี่ยก็ขอสัก10ไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมต่อไปด้วยนะครับโอเคแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ see you again next video นะครับสวัสดีครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ